ในที่สุด rate up สิบเปอร์เซ็นต์ของคออัศวินจักรกล SSR บวกก็เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เอเชียสักที ดูตั๋วที่ผมดองรอไว้สิ สามร้อยหกสิบสอง ใบ คอหลักอัศวินจักรกล SSR บวกตัวนี้ต้องจัดมาเป็นเลเวลที่ สี่ ให้ได้แบบเด็ดขาด ถ้าเกิดอัพไปเป็นเลเวลที่ สิบ ได้นี่ก็น่าจะเป็นอะไรที่ดีสุดๆนะ เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะเข้าไปร่วมลุ้นการสุ่มหาวัตถุดิบของคออัศวินจักรกล SSR บวกก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียว และที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆ วิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปกดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop
ก ราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์เอเชียหลังจากคลิปที่แล้วที่ผมดวงดีเปิดหาเจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกได้มาแบบรวดเร็ว นั่นก็คือ หนึ่งร้อย ใบ ในวันนี้ผมเองก็จะมาจัดคออัศวินจักรกล SSR บวก rate up ตัวนี้กันบ้าง ว่าดวงของผมนั้นยังจะดวงดีอยู่หรือเปล่า และดูตั๋วที่ผมดองให้กับเขา สามร้อยหกสิบสอง ใบ ยังไงยังไงวันนี้ต้องเป็นคอเลเวลสี่อย่างแน่นอน เพราะว่าณตอนนี้ผมขาดไอ้เจ้าตัวเศษส่วนคอของเจ้าตัวอัศวินจักรกล SSR บวกคือเยอะมากๆ จากตอนแรกดองกล่องคอตรงนี้ไว้แล้วนะ แต่สรุปคออัศวินจักรกล SSR บวกก็ยังไม่ลงมาอีก คงต้องดองกันอีกยาวๆครับกว่าจะมา แต่ก็ยังดีที่ตัวเกมเขายังมีการอัปดงอัปเดตอัป rate up มาให้เราตั้งสี่เท่า เพราะฉะนั้นก็จัดกันไปเลยครับผมหกใบแรกฮะสีทองมาหนึ่งชิ้น แต่เป็นของเจ้าตัวราชาทะเลลึก และก็มีชิ้นส่วนกากาของอัศวินจักรกล SSR บวกมาแค่หนึ่งชิ้น จัดกันไปต่อครับผมอีกหกใบ โอ้โห คอเกริวกันชูบมาทำไมครับเนี่ยไหนว่าเป็น rate อัศวินจักรกล แล้วดูดิโอ้โห สีทองไม่ออกเลยฮะต้องการอย่างละสี่เม็ดนะจัดกันไปต่อครับผมอีกหกใบโอ้โห เกลือจัดๆอ่ะลุยกันต่อครับผมลุยกันต่อโอ้โห ยังเกลือไปกันต่อแบบยาวๆครับณจุดๆนี้โอ้โหยังคงเกลืออีกเอาจัดกันมาต่อครับผมอ้าวแล้วก็มาแล้วฮะโซจักรกลครับผมมาแล้วหนึ่งชิ้นนะจัดกันไปต่อครับผมโอ้โห เป็นโซทะเลลึกจัดกันมาอีกครับไอดอลนักร้องมาทำไมก็ไม่รู้นะสีทองสีทองยังไงดีอัศวินจักรกลโอ้โห เกริวกันชูมาอีกแล้วครับโอ้โหออกบ่อยเกินยังไงดีครับอัศวินจักรกล SSR บวกโอกาสออกคือสี่เท่าเลยนะวันนี้ กิจกรรมมันดีมากๆครับใครที่ดองตรงดองตั๋วไว้แนะนำให้รีบมาเปิดนะภายในสองวันนี้หรือว่าสามวันนี้ต้องรีบหาครับผมแล้วดูสีทองออกสองเมตรแต่ดันเป็นคอของตัวละครที่เราไม่เอานั่นเอง มาทำไมก็ไม่รู้ไหนว่ามันเป็นของอัศวินจักรกล SSR บวกเนี่ยไม่เห็นมันจะโผล่เลยโผล่มาแค่ชิ้นเดียวเองนะแล้วดูดิโอ้โหมีแต่โซอย่างอื่นไหนอัศวินฮัลโหลถามจริงอยู่ไหนเนี่ย คอทะเลลึกมาอีกแล้วเดี๋ยวอัศวินจักรกลอยู่ไหนโอ้โหมาสักทีครับผมหนึ่งชิ้นเปิดมาประมาณร้อยกว่าใบได้มาสองชิ้นเท่านั้นนะระหว่างคอกับโซจัดกันต่อครับผมลุยกันต่อแบบยาวๆครับวันนี้ต้องเอาให้ได้ฮะต้องเอาให้ได้เลเวลที่สี่เพราะว่าการทำเป็นเลเวลสี่มันจะทำให้โล่คุ้มกันเม็ด gem สีเหลืองและก็แถบหลอดโล่ด้านล่างสีม่วงเยอะขึ้นกว่าเดิมแบบโอ้โหหลายเท่าอยู่นะจากสามร้อยกลายเป็นสี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อยอะไรประมาณเนี้ยก็จะอัพกันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนนี้เหลืออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบใบโอ้แต่คือดูแบบออกเกลือมากครับผมโอ้โหนี่มันไม่ใช่เรื่องแล้วมั้งครับผมว่าคือเหมือนเกมมันจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ยไหนว่าเป็น rate drop ตั้งสี่เท่าเห็นออกมาแค่สองชิ้นเท่านั้นเองนะโอ้โหรอบนี้ก็ไม่มาครับผมรอบนี้ก็เกลืออีกเอารอบต่อไปยังไงดี คออัศวินจักรกลอยู่ไหนครับเนี่ยพี่น้องดูดิโอ้โหมันเกลือเกินไปครับคุณผู้ชมเกลือมากครับผมไหนบอกว่าออกสี่เท่าอ่ะโอ้โหมาหนึ่งเม็ด จะครบปะเนี่ยเอามาอีกหนึ่งโอเคเหลืออย่างละสองครับผมเหลืออย่างละสองรอลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่าอย่างละสองเม็ดเท่านั้นนะเราเองก็จะไปอัพไปเลเวลที่สี่แต่ณจุดจุดนี้ของการออกดูดิ โอ้โห สุดซึ้งในพระธรรมครับผมโอเคมาอีกหนึ่งเอาลุยกันต่อลุยกันต่อขออีกหนึ่งเม็ดครับผมคอคอคอเอาโหเป็นโซแทนครับมาหนึ่งขอเป็นคอได้ไหมคอขออัศวินจักรกลยังไงดีฮะจะโผล่หรือเปล่าเหลือสิบสี่ใบสุดท้ายครับสิบสี่ใบสุดท้ายนะจุดจุดนี้แปดใบสุดท้ายแล้วก็เรียบร้อยฮะเกลือแบบเน้นๆครับคุณผู้ชมโอ้โหออกยากเกินฮะแล้วดูมีแต่โซของอะไรมาก็ไม่รู้ครับเนี่ยอือหือเกลือจัดๆทำไมมันออกมาน้อยขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้โหแทบไม่อยากจะเชื่อออกมาน้อยมากแล้วดูดิ อัพไปเป็นเลเวลสี่ไม่ได้ด้วยจ้ะโอ้โห มีแต่ไอ้ลูกโซตัวนี้นะกลายไปเป็นเลเวลที่สี่แล้วนะครับโอ้ยังไม่ได้อีกเพราะว่าการที่จะไปเป็นเลเวลสี่ต้องใช้อีกสามเม็ด ทำไมมันทั้งทรหดขนาดนี้ครับแล้วก็ตัวดำยังเหลืออีกนะสำหรับตัวละครตัวนี้ยังไม่ทำเป็นเลเวลที่สองนะครับยังดองรออยู่เรื่อยๆเพราะผมเองก็ไม่มั่นใจว่าดวงจะดีหรือเปล่าแต่ว่ากดไปก่อนเลยแล้วกันสิบใบแรก <laughs> มันเน้นดวงไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าออกลูกแก้วผมก็คงจะต้องเปิดให้ครบแปดสิบใบเลยนะก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นแหละแต่ดูทรงแล้วยังไม่น่ามานะครับผมสำหรับรอบนี้จัดกันไปต่ออีกสิบใบครับผมพอดีตั๋วมันเหลือเนื่องจากเมลสกัดกับเจ้าตัวหมาผมเองไม่เอานะเจ้าอีกทีก็คือโกลิบาสนะครับผมก็อ่ะกดกดข้ามกันไปไม่มีอะไรมากมายหวังว่ามันจะออกลูกแก้วให้กับเราสักหนึ่งเม็ดนะขอลูกแก้วสักหนึ่งลูกถ้าเกิดว่าได้ก็จะเป็นอะไรที่ดีสุดๆจัดกันมาครับผมรอบนี้ชื่อไม่ขึ้นชื่อไม่ขึ้นและก็ได้แค่บูไฟอย่างเดียวเท่านั้นอีกสิบใบครับผมจัดมาฮะชื่อขึ้นไหมเอ่ยชื่อขึ้นไหมเอ่ยรอบนี้ยังไงดีโอ้โหรู้สึกว่าจะไม่มีสีทองเลยภายในสี่สิบใบนี้ถ้าเกิดไม่ได้ลูกแก้วนี่คือชิบหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะเพราะฉะนั้นขอลูกแก้วสักหน่อยนะหนึ่งเม็ดก็น่าจะดีแต่ดูทรงแล้วไม่ได้เลยจ้ะต่อยอุกกาบาตไปเลยขอสีทองสักสามเม็ดแบบเน้นๆฮะสีทองสักสามเม็ดโอ้ยได้กี่เม็ดเอ่ยเม็ดเดียวอุ้ยสองเม็ดเว้ยสองเม็ดลูกแก้วลูกแก้วผมขอร้องลูกแก้วโอ้โหหินแล้วก็ตัวละคร <laughs> เอามาทำไมไม่รู้อยากได้ลูกแก้วโอ้โหสีทองออกตั้งสองเมตรทำไมลูกแก้วไม่โผล่ครับพี่ โอ้โห สีทองสองเม็ดลูกแก้วไม่มาเฉยเลยอะทำไมทำแบบนี้กับผมล่ะครับพี่น้อง โอเคเปิดไปให้ครบเลยละกันนะเพราะตั๋วอีกสองเดือนยังไงก็ดองทันครับผมสำหรับเจ้าตัวกุลิบาส SSR บวกถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ลงวงล้อนะโอ้โห สุดจัดสุดซึ้งจริงๆกะว่าจะเอา part สองนะเนี่ยเอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ก็พลาดไปด้วยกันทั้งหมดสองตัวเลยนะตัวแรกก็คือคออัศวินจักรกล SSR บวกเลเวลที่สี่อันนี้คืออดไปแล้วตัวที่สอง passive skill SSR บวกเลเวลที่สองก็อดไปเช่นเดียวกันอีกเอาไว้โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ละกันแล้วก็ก่อนที่จะปิดคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน